โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
บท่าน
อ่ะพี่ป๋อ feedback ลำยองเป็นไงบ้างคะอ่ะทองเนื้อเก้า
เออแบบต้องบอกว่า
เออ
ถล่มทลายเลยอะดีใจมากเลย
ค่ะ
เพราะว่า เราเล่น Facebook ก็มีเพื่อนจะบอกว่า โอ้โห Facebook ไม่ต้องทำอะไรกันเลย เพราะว่า
อืม
มีแต่คนโพสต์เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็
อืมอืมอืม
ก็แอบดีใจแทนพี่ออฟพี่แดงมากๆเลยครับ
ค่ะ
และทางช่องสามด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้เราเราก็ทำกันไป เหมือนเราก็ทำกันไปแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเสร็จ
อืม
เราก็ไม่คิดว่ากระแสมันจะ
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเป็นเพราะพี่ออฟพี่แดงแหละครับ ที่ตัดต่อแล้วก็ทีมงานทั้งหมดที่ตัดต่อแล้วก็ลงเพลงอะไรสนุกมากครับ
อืม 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 อืมอืมที่สุดคงจะเป็นพี่นุ่นที่แบบอื้อหือ character แบบ
ตอนนี้หน้าคงบานเดินผ่านประตูไม่ได้แล้วมั้งนุ่นน่ะคงดีใจแบบสุดๆอะแต่
ค่ะ
แต่แต่แต่แอปอยู่ไงก็เก๊กๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบโอ้โห
เออ
หน้าบานออกประตูไม่ได้แล้ว
อืมอืมอืม อืมอืม
ก็
มีร้อยแล้วร้อยแล้ว
คืออย่างนี้ฮะนุ่นนุ่น
ร้อยแล้ว
นุ่นคือ ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะก็ก็เกิดคำถามในตัวนุ่นว่านุ่นจะเล่นได้ไหมอะไรต่างๆนานาแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนุ่นเองเนี่ยก็เกิดความกดดันนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แต่สุดท้ายเนี่ยแม้กระทั่งทีม
อืม
ขอขอบคุณมากครับขอบคุณมาก แม้แม้กระทั่งทีมงานทุกคนหรือว่านักแสดงเนี่ยก็แอบลุ้นตามไปกับนุ่นนะคือในเชิงให้กำลังใจว่าเอ้ยนุ่นจะทำได้ไหมแล้วผมว่าตอนเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมอืม
มันพิสูจน์แล้วว่าที่ระดับหนึ่งนุ่นก้าวไป
อืม อืม
ได้หนึ่ง step แล้ว
อืมอืม
แต่คุณไม่ต้องกลัวครับว่านี่ตอนแรกเนี่ยเป็นแค่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันสนุกแล้วสำหรับตอนหนึ่งเนี่ยนะ
อืม อืม อืม
คือตอนต่อไปมันจะสนุกกว่านี้อีก
อืมอืมอืม
แล้วนุ่นจะเป็นลำยองมากกว่านี้อีก
อืม
หลายคนที่หลายไม่ไม่ได้อวยนะแต่จริงๆแล้วหลายคนถ้าบอกว่าทำไมนุ่นทำไมลำยองสวยจัง
เออ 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 อืม
เดี๋ยวคุณจะได้เห็นลำยองในภาพที่น่าเกลียดที่สุดน่าเกลียดืน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยว่า
อ ม อืม ค่ะ อืม
คือผมว่าเป็นเป็น
เออ
เป็นเทคนิคของพี่ออฟเป็นชั้นเชิงของพี่ออฟในการนำเสนอมากกว่าว่าอาจจะให้เห็นสีที่ขาวที่สุด
อา ค่ะ อืม อืมอืม
แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นสีที่ดำที่สุดในตอนต่อไป
อืม อืมเห็นพี่เอกก็ตื่นเต้นพระเอกหล่ออะไรอย่างเงี้ยพี่เอกโพสต์อะ
ก็ถึงกับต้องมีลูกด้วยกันคนนึงแล้ว ตื่นเต้นไหมล่ะ เออ มันต้องมีกันบ้างครับ
เออ
มีกันบ้าง คือก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนะฮะ แต่เอเขาก็ช่วยดู
ค่ะ
คือให้เอก็ช่วยดูในเชิงว่า
อืม
เอ้ย เราเล่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
เออโอเคหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
ก็เอเขาก็ชอบเหมือนกับที่หลายๆคนชอบนะครับ ก็คือเป็นฉาก
ค่ะ
ฉากที่ทำความเคารพพลุ ที่เราพูดถึงที่มาของชื่อวันเฉลิมกับ
อืมอืมอืม
ฉากเขินอายเหมือนเด็กไร้เดียงสา
อืม
อันนั้นคนก็บอกว่าเหมือนเด็กวัยอ่อนมากอะไร
เออ
พี่ก็พยายามบอกว่ามันเป็นการแสดง
ค่ะ
เออ พี่เป็นนักแสดงพี่ก็ต้องแสดงให้เหมือนเด็ก
อืมอ่ะถามถึงลูกบ้างพี่ป๋อตอนนี้เป็นไงบ้างคะเออ
ภูดิตตอนนี้หกเดือนกับอีกสิบกว่าวันครับ สิบกว่าวันแล้ว
ค่ะ เริ่มค้าเริ่ม
เริ่มไปข้างหน้าแล้ว เริ่มไปข้างหน้าแล้ว
อืม
ผมว่าก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับคือ
ค่ะ
คือคนเริ่มจำหน้าน้องได้โดยไม่ต้องเห็นหน้าผมแล้วอะ คือวันนั้นไปนั่งทานข้าวในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็พี่เลี้ยงพาไปเดินข้างนอก
อืมอืมอืม
ไปกับพี่เลี้ยงผมก็ไม่ได้ไป
ค่ะ
คนมีคนมาขอถ่ายรูปเต็มเลย
อืมจำได้
แต่ก็จำได้ จำได้ผ่าน อินสตาแกรม
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ แล้วก็
อืม
แล้วก็เป็นคนน่าเกลียดน่าชังอารมณ์ดีอะครับ
อื
ก็
มๆๆ
ก็เลยเวลาถ่ายคลิปก็จะง่ายมาก
ค่ะ
ถ่ายบางทีเอาวิกใส่มั่งหน้าเหมือนพี่หม่ำเลยขอโทษพี่หม่ำ
พรีเซนต์พรีเซนเตอร์
เหมือนเลยเหรอพี่
เออ
เออคล้ายๆพี่หม่ำเลยสุดยอดเลย ตลกดี
เออ
ครับ เขา เขาชอบครับ
อืม
ถ้าถือ iPhone หรือถือโทรศัพท์เอาใหม่
อืม
<laughs> เขาชอบนะครับ
<chuckles>
คือว่าถ้าถือโทรศัพท์เนี่ยครับ
เออ อืม
คือเป็นสี่เหลี่ยมๆอะไรเงี้ย เขาจะมองว่า
อา
เอ๊ะ อะไรอะไรเงี้ย
อา
ก็จะมองกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ งี้ปิดพรีเซนเตอร์ได้ยังคะพี่มีติดต่อมาไหมคะ
มีแล้ว
จริงเหรอรับไหมคะ
เออ เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะครับ มีหลายรูปแบบมากมี
อืม อืม
มีให้ถ่ายน้องกับ อินสตาแกรม
อาๆๆ
บางทีก็จะบอกให้เป็นคลิปวิดีโอ
อา
เดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นเป็นเหมือนแบบเป็น
ค่ะ
เป็นหนังโฆษณาที่จะออกทีวีด้วย
ค่ะเออ
เดี๋ยวมีครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มถ่ายประมาณเดือนหน้าครับ
เรียกว่ารับทรัพย์แล้วพี่อืม
มีกี่ตัวไหมคะตอนนี้ติดต่อ
ตอนนี้ติดต่อเข้ามาก็ สองสาม ตัวแล้ว
ค่ะ
แต่ของน้องภูก็มีหลายแบบนะก็อย่างที่บอกฮะเป็น
อืม อืมๆ
เป็นโฆษณาที่ผ่านทีวีด้วย
ค่ะ
เป็น อินสตาแกรม
อืม
ด้วย
ค่ะ
รับหมดทุกตัว
ค่าตัวหนักไหมคะพี่ป๋อ
ก็ ก็ไม่หนักมากครับ สบายๆครับ แต่น้องก็พอจะมีเงินเก็บแล้วครับ
อืม ว้า
อ่า ก็ ก็เป็นทุนการศึกษาให้เด็กๆไป
ค่ะ
เท่าเท่าพ่อไหมคะค่าตัว
เท่าพ่อไหมคะ
โอ้ยังครับ คือหลังๆพ่อน้อยกว่าน้องภูนะ
อา
น้องภูค่าตัวเยอะกว่า
อืม
โอ้ยังไม่ถึงอะครับ คือน้องภู
อืม
น้องภูเป็นเด็กอะครับ ผมยังไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้มองว่าแบบว่า
อืม
เราก็ต้องเอาเลือก เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับน้องด้วยนะครับ
อืม ค่ะ พี่ป๋ออย่างบางคนเขาจะเป็นห่วงเรื่องไฟเรื่องน้องโดนแสงโดนไฟเราอืม
อ๋อตรงนี้มีข้อกำหนดอยู่แล้ว เราก็ต้องบอก
อืมๆ
บอก
ค่ะ
ทีมงานอยู่แล้วว่า
อือๆ
ถ้า ถ้า ถ้าใช้ไฟส่อง ไม่ให้ใช้ไฟส่องตา
อื มๆๆ
อะไรเงี้ย ทีมงานเขา เขารู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วสำหรับการถ่ายกับ
ค่ะ อืมอืมๆๆ
เด็กวัยนี้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เขาดูแลอย่างดีอยู่แล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะฮะ
อืม อืม
เขาพยายามจะช่วยเรื่องนี้มากๆเลย
อืม อืม
ไม่ห่วงเลยนะ ตอนนี้มีความสนุกอย่างเดียวกับตัวเขา คือเขาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง
อืม ค่ะ อืม
ห่วงก็คือแขนจะใหญ่ไปไหนนั่นเอง แขนจ้ำม่ำมากเลยอ่ะ แล้วตอนนี้คือ
ค่ะ
คือห่วงอีกอย่างก็คือหลังๆเนี่ย คือจะกลิ้งแบบ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศากลิ้งไปพับหน้าพับหลังคว่ำหงายแล้วก็หันมายิ้มแฮ่
อืม ค่ะ <chuckles>
มันก็จะตกเตียงไง นึกออกว่าก็ ก็ต้องคอยดูตลอดเวลา
เออ อืมๆ
ได้แผลอะไรบ้างยังคะพี่
ส่วนใหญ่ แผลเนี่ยเขาเกิดจากการที่พี่เลี้ยง
อืมหยิกลูก
ไม่คือ
<chuckles>
คือพี่ปรับไอ้นั่นปรับไอ้โต๊ะโต๊ะกินข้าวเขาอะ
อ่า
แล้วเขาเอามือไปตรงนี้พอดีแล้วมันก็ไปหนีบตรงนี้เขาหน่อยนึง
อ่า อ้าย
เหมือนพอเราเสียบเข้าไปอะแล้วมันหนีบเข้าไปเนี้ย
ร้องจัก ร้องไหม
เขาทำหน้าอย่างเงี้ย
น้องไม่มีเสียง
เสียงไม่ออกว่ะ
เออ
เราเฮ้ยเป็นไรวะโดนอะไรอะโดนอะไรยังไม่รู้ไงไม่รู้ว่าหนีบแขนแล้วแล้วก็สักพักพอจับพอมือจับตัวนั้นแหละ
เออ ร้อง
โอ้ร้องจากเลย
อืมอืมพี่บอก
แล้วผมก็พยายามปิดเรื่องนี้นานมากนะ
<laughs>
เดี๋ยวเอ๋รู้ไง
ตอนนี้รู้แล้ว
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าหนีบตรงไหน
เออ
จนไปเกิดรอยเขียวตรงนี้
เออ
และผมก็สารภาพกับเอ๋ตรงๆว่า
อืม
พี่เอ๋คาด
ค่ะ
พี่เองครับ
โทษไหมคะ พี่เอ๋คาดโทษไหมคะ
<chuckles>
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
เออ
ต้องดูตลอดเวลา
เออ
เมื่อวานหัวโขกอีกแล้ว
เออ
คานๆไปก็หัวโขกของเล่นเงี้ย
นี่แข็งแรงพี่
แล้วก็ขึ้นมามึนๆเล็กน้อยงง
<chuckles>
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ที่ไหน
<chuckles>
อ่านเห็นหน้าพ่อเอ๊ะเราง่ายแต่ก็ดีครับก็ก็ขำๆดี
อืมพี่บอกพร้อมจะมีสักคนหรือยังคะ
พี่พร้อมเสมอครับ
โอ้ย
แล้วถามพี่เอ๋หรือยังคะถามพี่เอ๋หรือยังว่าเขาพร้อมไหม
พี่เอ๋ว่าไงคะ
ถามแล้วเอ๋ก็บอกว่าถามหนูบ้างไหม
เออ
พี่เนี่ยบทบาทไม่ยากเลยแต่หนูเนี่ยภาระเยอะมาก
เออ
คือต้องต้องดูต้องต้องดูต้องดูผู้หญิงด้วยครับก็คือหมายว่า
ค่ะ
คือผู้หญิงก็ต้องเสียสละกว่าเราเยอะมากเพราะว่า
อืมอืม
ถ้าเกิดมีลูกคนที่สองคือเอ๋ต้องอุ้มท้อง
เออ
แทนที่จะฟิตหุ่นกลับมาฟิตเหมือน fit and firm เหมือนเดิมกลับมาทำงานก็ต้องกลับมาอ้วนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วงานก็ต้องลดอีกก็คือหมายความว่า
อืม อืม อื มอืมอืม เออ อ่า อืม
ต้องกลับไปอยู่จุดเดิมก็ต้องถามว่าเขาอยากมีหรือเปล่าถ้าเขาไม่อยากมีก็ไม่เป็นไรมีผู้เด็กคนเดียวก็ได้แต่ถ้าเขาถ้าเขาถ้าถ้าเขาอยากมีปอบพร้อม
อืมอืมอืม อืมอืมไม่แน่อืม เออพี่ป๋อไม่ไม่แนะนำพี่ชาคิดบ้างคะทำไงพี่คิดไม่มีลูก
ขอแนะนำให้ชาคริตโทรหาป๋อหลังไมค์เลยครับ <laughs> รับรองครับวุ้นเส้นกับวุ้นเส้นนะครับจะมีแบบพูดชาคริตนี่จะ เรียกว่าประสบความสำเร็จทันทีครับ
เอ
พี่ป๋อพี่
อืม
อ
ป๋อถามถึงพรีเซนเตอร์นิดนึงคือเลือกนานไหมฮะสินค้าชิ้นแรกที่จะถ่ายเดือนหน้า
อืม
ก็ก็ก็คุยกันนานพอสมควรนะครับก็คุยว่าเออยังไงคือเรามีข้อจำกัดกับเรื่องน้องมากพอสมควรคือไม่ได้เรื่องมากเพียงแต่ว่าอย่างเช่นเรื่องแสง
อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม
อ่า
อย่างเรื่องเรื่องว่าน้องทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับคือน้อง
อืมอืม
คือเราต้องใช้เวลาในการจับภาพเนี่ยถ้าจะได้ภาพที่ดีกับน้องเนี่ยมากคือถ้าต้องอยู่ๆไปถ่ายแบบอ่ะยิ้มสิยิ้มสิเด็กจะไม่ยิ้มหรอกฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องมีความเข้าใจด้วย
อืม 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 อืมอืมอืม อืมอืม
หมายว่าผลิตภัณฑ์เขาก็มีความเข้าใจในตัวเด็กด้วยว่าน้องทำได้แค่นี้จริงๆก็ก็ก็จะจะรู้สึกว่าโอเค
เออเออ เออ เออ
ยังไม่ได้เริ่ม
ถึงถึงจะคุยกันได้
ยังไม่ได้เริ่มใช่ไหมฮะ
ถ่ายใช่ไหมคะพี่
<chuckles>
นะ
ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
ยังไม่เริ่มถ่ายครับเดือนหน้าครับให้
สามตัวเลยหรือว่าตัวเดียวยังไง
ตัวเดียวก่อนครับตัวเดียวก่อนแต่หมายว่า
โอเค
Instagram ก็มีเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ครับมี
อืม
อยู่แล้วเพราะอันนั้นมันง่าย
Instagram
เออ
กว่า อ่า
เป็นพ่อแม่ลูกหรืออะไรเงี้ย
โอเค ค่ะ
แล้วมันมันมีหลายตัวเหมือนกันนะครับมันก็
อืม
มันก็เหมือนกับอารมณ์ว่ามีทั้งแบบมีน้องคนเดียว
อืม
บางทีก็อยากน้องกับพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าส่วนใหญ่ก็เข้ามาคุยกัน
โอเคอ่าขอบคุณค่ะ
โอเคครับ